คือข่อยมันเป็นคนเตี้ยนะว่าเห็นหน้าน่ะสิยืนเฮ็ดจังไดออกไปยืนข้างนอกเว้า คือคือมีตังจักหน่อยว่าข่อยก็สิยืนเว้าตรงนี้ได้อยู่แต่อยากสิว่างอันนี้เว้าอยู่ค่ะ มีหยังให้ยืนบ่ คือคือจะได้วางที่ คือ มันบอกมันบอกคักปานใดฮะ ก็ขอมันยืนตรงนี้โลดเนาะอืมเพราะว่าคันสิเว้าก็อยากสิเฮ็ดอีหยังหลายอย่างเพราะว่าเฮาก็เป็นเคยเป็นนักแสดงนำก็สิว่าเว้านำแล้วก็ประมาณทอล์กโชว์ค่ะโอเคค่ะก่อนอื่นนะคะ ต้องกราบสวัสดีนะคะกับเสรีชนคนไทยฝ่ายประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกานะคะทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะหนึ่งปีกับอีกพฤษภามิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนนะคะที่เราต้องเป็นคนไทยตั้งใจพลัดถิ่นนะคะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งคนไทยตั้งใจพลัดถิ่น นะคะ ไม่ใช่ออกมาส่งเดชนะคะ ตั้งใจออกมาค่ะจึงต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องเสรีชนคนไทยในสหรัฐอเมริกาที่วันนี้ท่านพร้อมใจกันมาจากหลายรัฐนะคะมาประชุมร่วมกันกับสมัชชาประชาชนเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ในประเทศไทยโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งประชุมสมัชชาประชาชนเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในประเทศไทย แล้วก็กราบสวัสดีไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยในสหรัฐอเมริกานะคะเสรีไทยเสรีชนทุกท่านที่กำลังติดตามเรานะคะทางที่เนี่ยค่ะเว็บไซต์ที่ดรเพ็งดินกำลังถ่ายทอดแล้วก็กราบสวัสดีไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศนะคะแล้วก็ขอสวัสดีไปถึงสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคนอีสานนะคะเต้ยดาก็เป็นคนหนองคายค่ะก็ต้องสวัสดีคนอีสานแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะในประเทศไทยนอกจากจะมีคนจีนมากมายที่เข้ามาเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะก็ยังมีคนไทยเชื้อสายเวียดคือดิฉันนะคะ Xin chào anh chị em người Việt Thái ở cả ở America cả ở nước Thái nhé. Chị Loan hôm nay là đến để nói chuyện can nương cho nghe nhé, là chị phải đi ra ở nước, phải đến ở Mỹ, ở สหรัฐอเมริกา vì vì cái chuyện gì sao huyền sao nhé. Ok ค่ะ เอาเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่เมื่อสักครู่นี้นะคะ translate ให้ฟังค่ะว่าพูดถึงพี่น้องคนเวียดนามนะคะที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือคนเวียดนามเชื้อสายไทยเยอะมากนะคะอย่างน้อยที่สุดเสียงในภาคอีสานที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะเวียดไทยเต็มเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะอย่างจังหวัดนครพนมเนี่ยคนเวียดนามมากกว่าคนไทยเชื้อสายไทยหรือคนจีนเชื้อสายไทยนะคะหลายจังหวัดในชายแดนตะเข็บที่ที่มีคนเวียดนามอยู่เยอะนะคะเอาละเข้าเนื้อเรื่องเราดีกว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุณอเนกเป็นของหวานไผว่าของหวานค่อยว่านะคะมันดุเด็ดเผ็ดช็อกซีนีมาใช่ไหมคะ คสชไอ้เลไอ้เปรมไอ้อะไรนะสามปอหนึ่งปอหนึ่งปอหัวงอกบ้านน้อยเสาโอ้โหช็อกซีนีมาตกใจกันไปตามๆกันส่วนพี่ดานะคะสงสัยก็ต้องหวานเจี๊ยบจริงๆอะค่ะทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะหนูไม่กล้า <laughs> นะคะก็เลยจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้อง เรามาพูดกันแบบของหวานนะคะ เราเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อตอนเช้าๆก่อนเราจะตื่นนอนมาเจอเจอกันเนี่ย เมื่อมันเป็นไอ้คสชรัฐบาลคสชควายสุดชั่วเนี่ยนะคะมันก็แต่งตั้งลากตั้งใครแต่ไม่ใครค่ะโอเคนะคะวันนี้รายการดาอยากด่ามาอยู่บนเวทีที่โรงแรมโรงแรมอะไรคะเนี่ย โกลด์โคสนะคะค่ะได้อยากด่ายกมาที่นี่แล้วกันนะคะ มันก็พี่น้องรู้ไหมคะว่ามองดูแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องระบอบเผด็จการที่มียาวนานในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ มันเป็นระบอบเผด็จการที่รักษาอำนาจแล้วก็รักษาแบบที่เรียกว่า โง่สร้างความหายนะให้กับประเทศชาติประเทศชาติคำว่าชาติคือประชาชนคนไทยทุกคนที่เกิดในประเทศไทยรวมกันแล้วถึงเป็นชาติเหมือนวันนี้เราไม่ได้สัญชาติอเมริกากับคนที่มาอยู่ในอเมริกามาหมดเลยเนี่ยนะคะเราไม่ได้สัญชาติอเมริกาเราก็เป็นคนชาติอเมริกันใช่ไหมคะที่เกิดในประเทศไทยทุกคนก็เป็นคนไทยถึงจะเกิดชาติไทยมันไม่ใช่ของโคตรบิดามารดาคนใดคนหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งหรือว่าแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่ผูกขาดถูกไหมคะแต่รู้ไหมคะว่าผูกขาดอำนาจไปผูกไปผูกมาเนี่ยนะคะคิดว่าได้ประโยชน์ทำมาทำไปวันนี้เนี่ยมันถึงจุดหายนะของประเทศแล้วและพี่ดาก็บังเอิญอยู่กับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้เขาไม่ได้พูดว่าหัวเรื่องเขาพูดเรื่องอะไรหัวเรื่องที่เขาพูดก็คือพูดถึงเรื่องว่า ประเทศไทยเนี่ยนะคะ เป็นมาถึงวันนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นมาถึงวันนี้เนี่ยได้อย่างไรนะคะก็มันเป็นมาได้อย่างนี้ค่ะคือหนึ่งนะคะ เป็นเผด็จการมายาวนานรักษาอำนาจมายาวนานได้จนถึงวันนี้ กับอีกอันหนึ่งคือก็มึงกดขี่กดหัวกดกระบาลชาติคือประชาชนมาเรื่อยๆนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะสนิมกินในค่ะดังนั้นเราจึงเกิดกระบวนการประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อต้านเรียกร้องสิทธินะคะชูสามนิ้วสิทธินะคะเสรีภาพเสมอภาคนะคะแล้วก็ความเป็นพี่น้องคนไทยเมื่อก่อนเป็นพี่น้องกันนะคะรักกันนะคะเราเกลียดกันที่ไหนคะไม่มีเหลืองไม่มีแดงไม่มีอะไรหรอกค่ะทีนี้ต้องพูดให้ฟังว่า พอเขารักษาอำนาจเขาทำแบบนั้นมันจึงเกิดว่าประเทศไทยมาถึงวันนี้มีสองด้านด้านหนึ่งก็คือจะรักษาต่อไปถึงความเลวระยำอันนั้นกับอีกอันนึงก็คือคนทุกๆคนไม่มีใครยอมเป็นทาสคนทุกคนเกิดมาก็อยากมีเสรีภาพอยากมีความเสมอภาคแล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะรักกันนะไม่อยากเจอหน้ากันและฆ่าแกงกันใช่ไหมฮะแต่เมื่อเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ไอ้คอสอชคุณอเนกก็แล้วใครก็แล้วก็พูดให้ฟังแล้วว่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันมี มือที่มองไม่เห็น มันมีอำนาจมืดและก็มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ จริงๆเราจะเกลียดเราจะด่าเราจะด่าทุกสิ่งที่เลวทรามที่เกิดขึ้นในประเทศนี้มาเนี่ยนะคะเราต้องเล่นงานที่คนบงการใช่ไหมคะ วันนี้ ไอ้คนที่เป็นสุนัขรับใช้พี่ดาก็เลยขอด่าที่ตรงสุนัขรับใช้เพราะพี่ดาถือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะคะพี่ดาขอตีไม้ค้ำนะคะคือไม้ที่ค้ำเนี่ยนะต้น ลำไยเนี่ยเวลาที่ปลูกมาออกลูกมาเยอะๆมันจะล้มเพราะว่ามันกินมันแดกเอ้ยขอโทษครับคนสวยพูดไม่เพราะ <laughs> คือมันเอาทุกอย่างนะคะจนกระทั่งแบบลูกก็ต้องอยู่กับกูผลทุกอย่างอยู่กับกูจนกระทั่งไม่ไหวก็ต้องหาไม้ค้ำเนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็มีไม้นะค้ำกันอยู่เรื่อยค่ะเพราะไอ้ไม้ค้ำเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ทีนี้เรื่องของเรื่องพี่ดาก็จึงใช้วิธีตีที่ไม้ค้ำนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยต้องด่าไอ้เหล่ณอันไต ในตลาดไทยแลนด์ แดกหมามุ้ยเอ้ยขอโทษค่ะ เออมันบอกว่าปลูกหมามุ้ยกิน ปลูกหมามุ้ยแทนปลูกข้าวเพราะมันจะไม่กินข้าวนะคะและอะไรอีกอะ อะไรอีกอะโอ้ยสารพัดไม่รู้จะด่าไงอ๋อดาวซินโดรมอีกนะคะปัญญาอ่อนทุกอย่างเลยค่ะมันก็เลยขอด่ามันแล้วกันนะคะพอ อ่ามันไม่ผ่านนะคะมันไม่ผ่านมันไม่ผ่านไอ้อะไรนะร่างร่างรัฐธรรมนูญฉบับเขาบอกอะไรนะยุทธไม่เสร็จคุณอะไรไม่รู้ก็พูดนะคะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะคะเขาทะลึ่งเขาพูดให้มันตกตลกทะลึ่ง <laughs> เอาเป็นว่าพี่ดาพูดถึงว่าเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะเขาเป็นสุนัขรับใช้แค่นั้นแหละเขาตั้งคนมาเขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนไปเขียนมามันเชี่ยกว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบใช่ไหมคะทีนี้พอมันเชี่ยขนาดนั้นเนี่ยนะคะเมื่อมันมาด้วยใบสั่งขนาดนั้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะคบค้าสมาคมกับประเทศเสรีประชาธิปไตยได้เพราะเขาบังคับมันต้องเลือกตั้ง อย่างน้อยก็ต้องเลือกตั้งคือการเลือกตั้งนี่มันเป็นกระบวนการหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยต้องเอาอำนาจมาจากประชาชนแต่สุดท้ายอย่างที่เรารู้นะในที่นี้เนี่ยกรีดเลือดออกมานี่ให้เล่าเรื่องประชาธิปไตยรู้หมดละทีนี้ก็เราก็ต้องบอกบอกว่า เมื่อมันจะเขียนในรัฐธรรมนูญอันนี้แล้วเห็นชัดๆเลยนะคะว่าอำนาจของประชาชนนี่ต่ำกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะ เพราะมันแต่งตั้งคน มาคุมคนมาคุมนโยบายทุกอย่างแม้กระทั่งเลือกตั้งเข้าไปอยู่เป็นในรัฐบาลนโยบายรัฐบาลคณะรัฐมนตรีอะไรก็ตามมันตีตกไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้รัฐธรรมนูญอันนั้นเนี่ยนะมันเขียนขึ้นมาก็เขียนอย่างนั้นแหละค่ะก็อยากให้พี่น้องได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยมันชักไปไม่เป็นค่ะมันทำทำงานของมันแบบไปเรื่อยนะคะมันเขียนรัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมาเนี่ย ท่านจารุพงศ์ก็ได้ได้แจกแจงให้ฟังนะคะท่านเล่าให้ฟังก็ขอยืมคำพูดท่านมานะคะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นการที่มันทำเนี่ยทั้งสองแบบค่ะว่าไม่ว่าเมื่อวานนี้มันจะผ่านหรือไม่ผ่านไอ้ร่างรัฐธรรมนูญในนี้นะคะคือถ้ามันผ่านมันก็มาหลอกให้เราลงประชามติเพื่อที่จะให้เหมือนห้าสิบ พอลงประชามติเราบอกว่าเราไม่เอาใช่ไหมคะโอ้โหตอนนี้ประเทศไทยรณรงค์กันใหญ่เลยบอกไม่เอาไม่เอาคือพอเราไม่เอามันก็นั่งร่างใหม่อีกมันก็บอกมันขออยู่ห้าปีไงใช่ไหมคะแต่ถ้าเผื่อ คนของมันเองตั้งกันมาเขียนเอง แล้วก็ไม่รับร่างซะเองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะจิ้งหรีดเชี่ยไอ้จิ้งหรีดเชี่ยสองตัวนะคะคือจิ้งหรีดเชี่ยสามปอกับจิ้งหรีดเชี่ยหนึ่งปอนะคะมันกำลังจะกัดกันเราก็ปั่นมันเหมือนเมื่อกี้นี่ใครพูดล่ะคะใช่ไหมคะมันปั่นเราเป็นจิ้งหรีด เอาแดงเอาเหลืองปั่นเป็นจิ้งหรีดวันนี้เราก็ปั่นสามปอกับหนึ่งปอนะคะคือแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยนะมันก็ต้องไปด้วยกันจนได้นะคะเพราะมันแบ่งผลประโยชน์ก้อนใหญ่มาก ผลประโยชน์เมื่อมาทั้งประเทศเป็นของพวกมันแต่ผลประโยชน์ของประชาชนทั้งชาติเนี่ยติดเดียวไงคะก็เลยขอเอาเรื่องของมันมาเล่านะคะมันวันนี้นะคะไอ้เหลนะอันไตดาวซินโดรมนะคะแจ็คหมามุยเนี่ยนะคะมันออกมาพูดว่าไงรู้ไหมพี่น้อง มันออกมาบอกว่า มันเนี่ยนะไม่ไม่ขัดข้องมันพูดเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้มันบอกว่า ผมไม่ขัดข้องเคยให้อำนาจเด็ดขาดกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมานาน มันก็เลยคิดเอาเองค่ะว่า จะยึดจะปล้นเอากลับมานะคะ แล้วมันหน้าด้านเนี่ยเพราะมันพูดบอกว่าไม่เคยต่อต้านความเป็นประชาธิปไตย ไม่เคยต่อต้านความเป็นประชาธิปไตยแล้วมึงเขียนไอ้รัฐธรรมนูญอันนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรล่ะคะใช่ไหมคะ แล้วมันยังมีหน้าพูดอีกนะบอกว่า รัฐธรรมนูญของประเทศต้องเป็นประชาธิปไตยที่เป็นสากล ผมไม่ใช่ไปเรื่อย ขอแค่อยู่ปฏิรูปห้าปีก็ให้ไม่ได้ อ้าว <laughs> เนี่ยค่ะนี่คือสุนัขรับใช้นะคะเราต้องระวังนะคะทุกวันนี้พี่ดาบอกว่า เราต่อสู้มาหลายรอบแล้วนะคะ ปีห้าหนึ่งก็แล้วห้าสองก็แล้วห้าสามก็แล้วนะคะ ทุกคนที่ต่างประเทศที่อเมริการู้สึกใช่ไหมคะว่าแหมเรากำลังเป็นน้ำเดือดกำลังจะเริ่มจะเดือดแล้วนะกำลังจะเดือด มันกำลังจะพวยพุ่งออกจากกาละในประเทศไทยเราก็จะลุกขึ้นสู้กันละ วาทกรรมในฝ่ายเราก็มากมายนะคะ คือเรียกว่าสู้กันมาตลอดเวลาเขาเรียกว่า war of words คือเอาน้ำลายเนี่ยสู้กันนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ถูกมันหลอก เอาน้ำราดเข้าไปนะคะ จุดเดือดก็ลงมา เนี่ยไอ้ครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันรู้ว่า
หัวก็รู้บ่
น้ำเราจะเดือดพวยพุ่งออกไปละ
ฮะ
มันก็มันก็ทำให้ไอ้
หัวหัวก็รู้ว่าเขาหลอกบ่ครับ
คะ
หัวก็รู้ว่าเขาหลอกบ่ได้แปดปีเก้าปีหัวก็มารู้มื้อนี้บ่
อ่ะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกใช่ป่ะก็วันนี้พี่น้องในประเทศไทยนะคะ เราจึงต้องมีสมัชชาประชาชนนะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกับพี่น้องในประเทศไทย ให้เขาได้รู้ว่าเลิกเป็นสีทนได้ได้แล้ว ใช่ไหมคะเขายังเป็นสีทนได้เพราะเขาหวาดกลัวการข่มขู่คุกคามหรืออะไรก็ตามนะคะ มันบอกว่านี่นะคะพี่น้อง พี่ดาโน้ตเอาไว้ค่ะ ขออนุญาตเปิด เออ นี่ป้าจะไว้ไหน อ่า วันนี้นะคะเราจะต้องมองไม่ใช่แค่ว่า ยึดอำนาจเอาไว้อยู่กับตัวจะอยู่ยาวนานและกดขี่ประชาชน แต่วันนี้พอยึดยึดนะคะ ประเทศเสรีประชาธิปไตยเขาบอยคอตใช่ไหมคะ ตัด จี เอส พี สิทธิพิเศษทางภาษีเนี่ย ปกติมันอยู่ตรงนี้ ให้ประเทศไทยประเทศลาวประเทศ พม่าประเทศเวียดนาม อ่ะสมมติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเราไม่ใช่นักนักนักกระทรวงการคลังนะคะ เราสมมติ แล้ววันนี้เขายกเลิกเรา แต่เวียดนามเขายังขายของมาได้ถูก ติดลบใช่ไหมคะ ส่งออกทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างในประเทศไทยก็คือวันนี้ก็ต้องฝากขอบพระคุณนะคะ คุณสลิมทั้งหลายที่เอากปปสออกมานะคะทำจนกระทั่งล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ไปสำเร็จรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน วันนี้คนในประเทศไทยเมื่อก่อนเราแบ่งชนชั้นใช่ไหมคะตอนนี้ เราเนี่ยนะคะเท่าเทียมกันแล้วค่ะ คือไม่มีจะแหลกเหมือนกันหมดเลยทั้งประเทศไทยนะคะ เท่าเทียมกันแล้วนะคะ คนทั้งประเทศไทยไม่มีจะแหลกเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็สลิมนกหวีดนะคะ คุณจะไม่มีจะแหลกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะรู้นะคะว่า
ท่านไอ้
คุณก็จะต้อง
อีเมลของพี่วิลลี่ที่มี
ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเราแล้วมันบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ที่จะนัดหมาย
พอมันไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนมีจะแหลกได้ส่งออกก็ไม่ได้
จะนัดหมายกันในการที่จะออกค่าใช้จ่าย
ในประเทศสินค้าเกษตรก็ตกต่ำ
ประชุม ที่ ที่แกแกไม่ใช้อีเมลนะเขาใช้เบอร์
สุดท้าย อเมริกาก็บอก คืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างน้อยต้องมีเลือกตั้ง
เขามี มีอยู่เขาบอกเขามีอยู่แล้วไม่เหรอจะเอาขึ้นจอได้ไหม
เราก็บอกว่าเลือกตั้งก็ได้แต่ต้องในกติกาที่เป็นประชาธิปไตย เอารัฐธรรมนูญอย่างน้อย สี่สิบ มาใช้
เอ่อที่ส่งมาให้นี่เป็นเป็นเคไอเคเขาส่งมาให้ผมเองเออไอเคส่งมาให้ถ้าถามเก๋นะฮะ
ไม่งั้นพวกเราก็จะไม่ยอมใช่ไหมคะทำไงอ่ะก็เลยไปอิงจีนค่ะ แต่นี่พอมายิงจีนนะคะต้องบอกชิบหายตายโหงเลยมึง เพราะว่าประเทศไทยตลอดมาประกาศตั้งแต่กูเกิลนะว่าประเทศเป็นประชาธิปไตยแต่เราเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆคือเป็นเผด็จการศักดินาเบ็ดเสร็จที่มีแต่การเลือกตั้งเท่านั้น แต่วันนี้ประเทศไทยกลายเป็นเผด็จการศักดินาเบ็ดเสร็จสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ ระบอบเสรีนิยมประชาธิปไตยคนในทั่วโลกของคนคนไทยนะคะกับในประเทศไทยเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เอาระบอบเสรีนิยมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลยต้องบอกว่าค่ะน่าสงสารนะคะไอ้เหล่ มันบอกว่าอย่างนี้กับ อ่าเดี๋ยวนะคะ ผม ไม่อยากอยู่สักวัน จะบอกให้ ยอมรับว่าไม่มีความสุขเลยจริงๆกลับบ้านก็มีแต่ความทุกข์ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งไอ้เหล่พูดเมื่อสองสามวันมานี้ ผมไม่อยากอยู่สักวันจะบอกให้ ผมรับว่าไม่มีความสุขเลยจริงๆกลับบ้านก็มีแต่ความทุกข์ ดังนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะทั้งในประเทศไทยนะคะและในต่างประเทศวันนี้เรามาประชุมสมัชชา ประชาชนเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในประเทศไทยแล้วนะคะขอให้ทุกๆท่าน ได้ช่วยกันพูดให้พี่น้องในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะโดยการสื่อสารแบบไหนก็ตามนะคะบอกพี่น้องเรานะคะอย่าเพียงแต่แสดงเจตนารมณ์ว่าอยากได้ระบอบประชาธิปไตย เราต้องลุกขึ้นโค่นล้มเผด็จการนะคะแล้วสร้างระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาให้ได้ใช่ไหมคะ นะคะ และ ก็ขอย้อนกลับมาที่เอเลต่อว่า เมื่อมึงบอกว่าผมไม่อยากอยู่สักวันจะบอกให้ยอมรับว่าไม่มีความสุขเลยจริงๆกลับบ้านก็มีแต่ความทุกข์เพราะวันนี้มึงต้องเป็นสุนัขรับใช้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเล่นงานพวกกรูเนี่ยติดคุกก็ไม่ได้ออกแล้วก็มาตราสี่สิบสี่แม้กระทั่งนายกทักษิณ พูดเปล่าเปล่าจะถอดยศจะยึดเอาเครื่องราชคืน ไม่รู้จะเปิดกฎหมายไหนเล่นงานนะมันทำไม่ได้ค่ะเมื่อมีพระบรมราชโองการให้ไปแล้วเนี่ยมันเอากลับมาไม่ได้อยู่ดีๆมันเอามาตราสี่สิบสี่ทำสำเร็จลงในราชกิจจานุเบกษาได้ ถามพี่น้องสลิมนกหวีดทั้งหลายแหละไอ้ประยุทธ์เลเนี่ยมันใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ยนะทำตรงนี้ได้ในหลวงแต่งตั้งมันเอาออกไปอย่างนี้ได้ตกลงไอ้เลมันเป็นในหลวงประเทศไทยหรือเปล่าคะ เออ สลิมนกหวีดมึงระวังให้ดีนะมันจะใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ย ถอดใครอีกก็ได้ แต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็ได้แต่งตั้งใครเป็นประธานาธิบดีก็ได้หรือมันแต่งตั้งตัวมันขึ้นมาเป็นพระเจ้าประยุทธ์เลตอนนี้เดี๋ยวมันอาจจะแต่งตั้งมันก่อนเอาเหนียมเหนียมเป็นพระองค์เจ้าประยุทธ์เลนะอันไตในกลาแลนดาวซินโดรมแดกหมาหุ้ย อะไรอีกอ่ะเนี่ยก็ได้นะระวังให้ดีให้พวกสลิมนะวีดใช่ไหมคะ แล้ว มันพูดคำนี้นะคะก็อยากจะบอกมึงนะพอมึงพูดคำว่ามึงน่ะไม่มีความสุขยอมรับมึงอย่านะ กูไม่อยากได้ยินมึงพูดเหมือนไอ้เหมือนไอ้ ไอ้สนธิบังนะว่า ถ้ากูย้อนเวลาได้กูจะไม่ยึดอำนาจแบบนี้และมึงอย่าถามกูนะว่ากู ยึดอำนาจกูทำอะไรเพราะใครเพราะว่าต่อให้กูตายไปกูก็พูดไม่ได้สวัสดีค่ะ อ๋อนิดนึงค่ะ